ดูหลังรถตลอดทาง เกาะมองทางตลอดทางเลยชอบ ไทชิดูทางใหญ่เลย
ないので、他の木見てもらった方がたくさんあると思います。
อันนี้เราถึงสวนบลูเบอร์รี่แล้วนะคะ
よりこっちの名刺が一番たくさんなってるので、はい。ただ大体40分で大丈夫です。大体で大丈夫です。
ได้คนละ40 นาที
これは
ย่องจุปุน
40分。うん。こっちは美味しくない。前アロイ。あっちの方が。ここ、これとこれ、前アロイ。
はい
あっち、アロイマン。
เดี๋ยวเข้าไปข้างใน
うん。
เขาบอกว่าซอยไหนที่มันแบบสุกเต็มที่แล้วอร่อย แล้วก็ให้เราเข้าไปเก็บค่ะ
向こうは
นี่นะคะเขาก็จะมี
美味しいよね。
นี่มีกระเช้ามาให้เรา แล้วก็มี ถ้วยพลาสติกก็ค่าเข้าคนละ 1,200 เยนสำหรับผู้ใหญ่ ถ้าเด็กก็คือ เด็กก็มีอีกราคาหนึ่งค่ะ เด็ก 5-6 ขวบก็อีกราคาหนึ่ง เด็กเล็ก เด็ก4 ขวบก็อีกราคาหนึ่ง ถ้าไทชิฟรี ไทชิไปเก็บบลูเบอร์รี่แล้ว <laughs> เคโตะเก็บบลูเบอร์รี่ใหญ่เลย โอชิเคโตะ โอชิ <laughs> ไปไทชิ let's go อ่ะไทชิเก็บบลูเบอร์รี่ลูก เออ อ้าวเก็บเก็บไปบี้ไปลูกเอ้ย หมวกก็ไม่ใส่ร้อน ไม่ชอบใส่หมวก ถอดออกตลอด อ่ะแล้วช่วยมาม่าเก็บแล้ว นี่มาม่าได้เต็ม จะเต็มกระปุกแล้ว เออป่าเข้าไปเก็บเข้าไปเก็บ เออเอาเข้าไปเข้าไป อ่ะช่วยมาม่าเก็บแล้ว เออ โอ้เก่ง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 เออเก่งครับเก่ง เออไหนโชว์มาม่าหน่อยไทจิ <laughs> เออเอาสนุกสนุกเออ สวัสดีค่ะวันนี้เราพามาเที่ยวสวนองุ่นค่ะ ชื่อว่าอะไรนะวะ
い、岩岡観光ぶどう園。
อ่านออกแค่บูโดเอ็น How long?
何分ぐらい？
時間無制限ですので、
あ、そうなんですね。
はい。一応食べ放題になっております。
あ、
あちこちでなく、こう一房食べて次のは OK です。
あ、そうなんですね。
はい。
2200 円。
200 円ですね。
あ、すいません、5000円で。
はい、すいません。
นี่วาตาชินี
何、大丈夫。
เอ๊ถึงแล้วค่ะไทชินอนหลับเลยให้อยู่กับปู่ย่าก่อนนะคะ นี่ค่ะ
อ๋อนี่
ถึงแล้ว
ใหญ่มาก
โอ้ยโอ้ที่นี่ร่มอ่ะ อ๋อเขาให้แบบว่าปูเสือนั่งกินเลยอ่ะ แคนอิทเท่าไหร่ก็ได้เหรอ
ใช่ เท่าไหร่ก็ได้
โอ้โห ถึงแล้ว ทิเก็ต
大人二人。
はい。
อุ้ยเต็มเลยอ่ะค่ะ อุ้ยดูสิ มันเริ่มเลยอ่ะ
ゴミ入れね。
ゴミ入れ。
川ね。
はい。
で、また返しはそこのビニール袋
はい。
捨てておいてください。
おお。
水はこの下に出てます。右の音。
はい。
はい。シート、
何
もう持ってってね。
あ、持ってきてない。
はい。
これ何個？あ、
今までのゴザの代わりや。
あ、ありがとうございます。
またいらんと捨てといて。
どうも。
はい、どこどこอุ้ยเต็มเลยอ่ะ
ที่นี่ไหมすごいね。
ไปวะโอ้ยน่าเอาไทชิมาด้วยอ่ะ ไทชิไหมอ่ะโอก็สั่งว่าไทชิคายไหมถ้าไทชิคายให้เซ็นเลย
まあ、うん。
ที่นี่ไหม
ที่นี่ที่นี่ที่นี่
อันนี้ฟรีเหรอ
ฟรี
เฮ้ยเขามีเสื่อให้เรานั่งฟรีด้วยอ่ะ นี่อุปกรณ์ตัดกินเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ในราคา 1,100 เยน เต็มเลยอ่ะ เต็มแบบเต็มสุดๆเลยอ่ะ เต็มทุกที่เลย นี่เขาก็แบบ เขาแกะให้เราตัดแบบว่าแถวเว้นแถวนะคะ เห็นไหม แถวข้างๆก็คือยังปิดไว้อยู่ไม่ให้ตัด โอกะวีต้องซิทที่นู่นที่ดาริที่ close by for sit อันนี้ for cut เราต้องนั่งตรงช่องที่ เขา ยังห่อไว้ค่ะ ตรงที่เปิดไว้นี่ก็คือให้เดินมาตัดค่ะ อันไหนก็ได้เหรอ
อันไหนก็ได้
อันไหนดีอ่ะ อันไหนดีอ่ะ อันนี้มะ
โอ้ดีดีดี
อันนี้นะ มา เอานะอีจีนี่ สั้น ฮยาคุ อุ้ย ดูสิ โชโอกะซังอะ
อืม
ทาเบมาโชแต่ว่าถ้าวีคลิปเอาต้องไปมันนี่ใช่ไหม อันนี้มีเม็ดด้วย
อร่อยไหม
ถ้าตกตุ๊บไป อร่อย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ forward อันนี้ forward
โอ้สุดไป
หยิบอะไรอ่ะ
ไข่หัง
ขยะ
ไข่อะ
โอมิใช่ไหม
อืม
ไม่เห็นไง
ฮาโลวีน เจ๊どこ行くん？
ฮาชิ ฮาชิ
え、しわしわしわ。
เอาไหนเอาไหนเอานี่เหรอ ฮาชิ
たち食べへんの？
ฮาชิครับ
はい、それるかな。
She want to walking. She want to walking. ไปแล้วอาบุนไนโกดาวนะ ให้
わからんか。
เฮ้ย กินหมดไหมเนี่ย พวงแรกยังไม่หมดเลยอิ่มแล้วอ่ะ
สำหรับแม่
เอออันนี้ให้พ่อแม่นะ โอ้ยดูสิ เต็มไปหมดเลยเต็มหัวไปหมดเลยเนี่ย ดกมากเลยอ่ะ แบบดกสุดๆเลย อุ๊ยใบร่วง วันนี้ไม่ได้เอา กล้องใหญ่ไหมถ้าเป็นกล้องใหญ่สวยเลยเนี่ยวันนี้ถ่ายกล้องมือถือนะคะ สวยอะของจริงสวยมากเลยไม่ร้อนด้วยนั่งในนี้ ที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็เขาก็เอาแบบว่า อาหารเที่ยงอะไรเงี้ยค่ะมานั่งปิกนิกกัน ลมเย็นสบาย หวานไหม ของยูหวานไหม ของวากะหวานไหมของวากะดูสีเข้มกว่าของสีชายอ่ะ นี่ของสีชายยังกินไม่หมดเลย ของวากะพวงใหญ่กว่าอีกอะ แต่วากะดูสีเข้มกว่าน่าจะสุกกว่า
สีไม้มวน
ใช่ยูแบ็กกว่าแอมเรด ของวากะน่าจะหวานอะสีเข้มกว่าเออ
ลองกินดูนะ
try ไทชิไปรอที่รถแล้วแอร์เย็นๆ ไทชิอยู่ที่นี่ไทชิจะเดินอย่างเดียวเลยแล้วทางมันเป็นแบบ ทางมันลาดลงอะค่ะเดี๋ยวไทชิหัวทิ่มเลยให้อยู่ บนรถกับ ปู่ย่าดีกว่าหวานกว่าใช่ไหม หวานกว่าชัวร์
ว่า
นั่นไง สีเข้มกว่าไง ต้องเลือกดีๆเลือกที่มันสีเข้มๆที่มันดูขุ่นๆหน่อยค่ะแบบของวากะสีเข้ม ของซีชาแบบหัวยัง แดงๆเขียวๆอยู่เลยเนี่ยของวากะไม่เป็นเลย ของวากะแบบม่วงทั้งลูกเลย
ถ้าเย็นเย็นก็อร่อยกว่า
ใช่ถ้าไปแช่เย็นน่าจะอร่อยกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะซื้อพวงนี้กลับนะคะกินไม่ไหวแล้วอิ่มเพิ่งกินข้าวเที่ยงมาด้วยลุงเงี้ยวข้าวเที่ยงมานั่งกินที่นี่กันดีกว่า โอเคคลิปนี้ถ้าสนุกก็ช่วยกดไลค์ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สิชอตนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
700円でございます。はい。
เรากินไม่หมดนะคะ ซื้อเพิ่มไป
で、
700 เยน
100円見ます。100円。
คาบัง หนึ่งพวงกับที่กินเหลือเมื่อกี้ค่ะ เพื่อนๆดูนิ้วสิ
はい、すみません。
น่าเกลียดมากเลย
はい、ありがとうございます。
นิ้วดำนิ้วม่วงไปหมดเลย เย้นี่เราซื้อกลับบ้านค่ะ ริกาโต กลับแล้วนะคะ ลาไปถ้วยองุ่นฟับ